สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน ของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ วันนี้พี่ก็ เลิกงานแล้วนะทุกคนก็อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ จะกลับบ้านค่ะว่าจะไป กินข้าวที่บ้านเลยค่ะไปกินแกงขี้เหล็กของเราค่ะ นะแต่ว่าอยากจะตำแตงด้วยเพราะว่าแตงซื้อมาหลายลูกแล้วก็กินไม่ทัน พอกินไม่ทันมันก็จะเน่านะคะแตง ตรงนี้น้ำท่วมค่ะทุกคน เพราะว่ามันลงจากเนินมาเนาะ อันนี้ก็เป็นขาเข้านะคะ ขาเข้าก็คือเราต้องขับรถเข้าไปผ่านเมืองนะคะเดี๋ยวจะคอยดูว่า รถจะเยอะไหมนะทุกคน หรือว่ารถจะติดไหมเพราะว่าตอนนี้ก็ ฝนหยุดแล้วนะเมื่อกี้นี้ฝนตกอย่างกระหน่ำเลยค่ะทุกคนพี่ก็อยากจะไปดูถังน้ำพี่เหมือนกัน พี่ก็หวังว่า ถังน้ำพี่นี่ โอ้โหน้ำท่วมตรงนี้หมดเลยว่ะ มาไปดูถังน้ำของพี่ว่าจะ เต็มไหมนะคะทุกคน พี่ลุ้นจังเลยอ่ะ เพราะว่าตั้งแต่ น้ำมันไหลออกน่ะ มันไม่ฝนไม่ตกเลยอ่ะ ตกอยู่แต่ว่ามันไม่พอที่จะได้น้ำอ่ะ แต่แต่วันนี้เนี่ยตกหนักเลยนะคะแล้วก็คิดว่าคงจะทำท่าคงจะมาอีกค่ะ เดี๋ยวพี่จะคอยดูไปถึงบ้านก่อน ว่าจะดูถังน้ำว่ามันจะเต็มถังให้พี่ไหมนะทุกคน ตอนนี้พี่จะก็ขับรถผ่านตรงที่เราเก็บคะน้าแล้วนะคะ คะน้าก็อยู่เต็มป่าเลยค่ะ คะน้าอยู่เต็มป่าเลยไม่มีใครเก็บแต่พี่ว่าพี่จะเก็บพรุ่งนี้ค่ะเพราะพี่จะ อยากจะทำก๋วยเตี๋ยวกินซะหน่อยเนาะโครงไอ้ซี่โครงเป็ดนะเพราะเรากินแต่เนื้อและเหลือซี่โครง เดี๋ยวพี่จะเอาไปทำไอ้ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดกินค่ะพรุ่งนี้เนาะวันศุกร์แล้วก็เพราะว่าถ้าทำแล้วนี่มันก็ต้องกินนานนะ กินสักสองวันนะทุกคน เพราะว่ากินคนเดียวก็ไม่หมดอ่ะ <laughs> และจะเก็บไว้ค้างก็ไม่ได้นะแต่ว่าคอยดูว่าจะชวนเพื่อนกินด้วยว่าเพื่อนเขาจะมาไหม นี่ค่ะคือขาเข้านะคะทุกคนก็ ก็อย่างว่าเลยไม่มีรถหรอกมีก็ไม่กี่คันนะที่วิ่งผ่านเนาะ แต่พี่เดี๋ยวเราจะไปดูตรงไอ้มอเตอร์เวย์กันนะ มอเตอร์เวย์เนาะ ว่ารถจะเยอะขนาดไหนนะทุกคนเพราะว่าพี่คิดว่าวันนี้และพรุ่งนี้นี่ ก็ จะไม่มีรถหรอกต้องอาทิตย์หน้าค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ปิด ปิดไอ้อะไรนะไอ้ หน้าหนาวเนาะ Vinterferie ก็คือหน้าหนาวเนาะปิดหน้าหนาวของเดนมาร์กนะคะ แล้วก็นักเรียนก็ ไม่ได้ทำงานเนาะ เอ้ยไม่ได้มาเรียนเนาะแล้วก็คนที่ไอทำงานในออฟฟิศก็ไม่ได้มาด้วยนะคะ ทุกคนมันก็เลยทำให้ถนนโล่งค่ะ แม้มันก็น่าเบื่อนะ เวลาเรา จะรีบกลับบ้านอะมันก็ ขับรถตามคนอื่นนี่มันตรงนี้มันน่าจะขับได้แปดสิบนะคะ ทุกคน แต่เขาไม่ขับนะคะ แล้วก็ขับสายไปสายมาด้วยเห็นไหมเห็นไหมทุกคน เขาขับสายไปสายมาหรือเมาค้างหรือเปล่าไม่รู้น่ะ เห็นไหมคะ เขาเหยียบเส้นคันเส้นนั่นเลยน่ะเห็นเห็นไหมเขาข้ามไปเลยน่ะ พี่จะต้องคอยระวังนะคะ เพราะว่าบางทีเขาเมาอยู่ เมาค้างอยู่นะ เพราะว่าเขากลับขับเลยเส้นไอ้คนข้างหลังก็จี้พี่จังเลยเว้ยเฮ้ย ถ้าขับสายไปสายมาอย่างนี้แล้วเหยียบเส้นอย่างนี้ไม่ได้หรอกค่ะ เราจะแซงไม่ได้นะ เพราะว่าดีไม่ดีมันฉลับมาหาเรานะ คนข้างหลังก็จี้พี่จังเลย แต่เดี๋ยวเราไปดูตรงไอ้ ทางลงมอเตอร์เวย์เนาะทุกคน ว่าจะรถเยอะขนาดไหน แต่พี่ก็มองเห็นนะฝั่งนั้นนะคะ ทุกคนฝั่งซ้าย ก็จะเป็นมอเตอร์เวย์นะ พี่ก็มองเห็นอยู่ว่าไม่มีรถเลย เขาเขาคงจะไม่ทำงานกันอะพวกที่ทำงานออฟฟิศนะเขาก็ไม่เดินทางทำงาน เขาก็นั่งทำงานในคอมพิวเตอร์อยู่ทางบ้านเนาะทุกคน แล้วยิ่งพรุ่งนี้ด้วยนะ ยิ่งทำงานอยู่ในบ้านนะเขาก็คงไม่มาแต่พรุ่งนี้พี่ก็จะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งว่า ไอ มันทำอะไรของมันวะ ตอนนี้เราก็จะเลี้ยวเข้าไปแล้วนะคะ เพราะว่ารถคันหน้านี่มันท่าทางแปลกๆอะหรือมันคุยโทรศัพท์อยู่หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเราจะลงมอเตอร์เวย์แล้ว โอ้โหขนาดตรงนี้ที่จอดรถนี่ไม่มีรถเลยอ่ะ มีรถอยู่สองคันอ่ะ อ้าวเขาก็ลงมอเตอร์เวย์มอเตอร์เวย์เหมือนกันกับเรานี่หว่า อยากจะรู้จังเลยว่าใครขับ ท่าทางเหมือนผู้หญิงขับค่ะทุกคน ท่าทางแบบนี้ พี่ว่ามันมัวแต่คุยโทรศัพท์แน่เลยอะ เราลงมอเตอร์เวย์แล้วนะคะทุกคนโอ้โหเงียบสงัดเลยมอเตอร์เวย์ของเราก็ไม่มีไม่มีรถเหมือนกันค่ะทุกคน อ้าวลงมอเตอร์เวย์แล้วเร็วเร็วโอ้ยน้ำท่วมค่ะ ต้องหลบหน่อยน้ำท่วมมอเตอร์เวย์เลย ถ้าทางฝนก็จะมาอีกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราต้องแซงคันนี้ปะก่อนเพราะคันนี้มันขับยังไงไม่รู้อะ เดี๋ยวเราต้องแซงมัน พี่จะแซงแล้วนะ มันขับร้อยสิบค่ะคุณ ถ้าคุณขับแค่แปดสิบนี่มันก็ไม่ได้นะ โอ้ยผู้หญิงจริงๆด้วยคนแก่ค่ะทุกคน อโหสิให้เขาไป ขับรถเหมือนคนเมาอ่ะ เงียบเลยเห็นไหมคะขาเข้าก็เงียบเลยนะเนี่ยอยู่ไกลๆพี่นู่น ข้างหลังพี่ก็ไม่มีรถเลยอ่ะ นี่ค่ะทุกคนสะดวกเลยอ่ะ ไม่ต้องกลัวเพราะว่าฝนมันตกเนาะ ถนนมันก็จะลื่นแต่ว่า ถ้าไม่มีคนแบบนี้เราก็สบายเลยอ่ะพี่ก็ขับได้ร้อยสิบแล้วก็ไม่ต้อง กลัวว่าใครเขาจะขับมาเฉลียวชนเรานะคะทุกคนโอ้โหแม่งขับเร็วชิบเป่งเลย เดี๋ยวมันแซงพี่ไปแล้วค่ะ โอ้โหรถคันใหญ่ว่ะ กลับไปได้ไงฝั่งคุณอ่ะ เขาให้ขับแค่สี่สิบนะ นี่ตำรวจชอบมาดักตรงสะพานนี้เลยค่ะทุกคน ประจำ แต่เราขับถูกกฎจราจรเราก็ไม่ต้องกลัว นี่ค่ะทุกคนไม่มีรถเลยสรุปนี่ก็โอ้โหโล่งมาก สบายเลยอ่ะ โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะคะทุกคน สุขสันต์วันคริสต์มาสที่ผ่านมานะคะแล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่เนาะใกล้จะถึงแล้วนะคะ ต้อนรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจน อย่าป่วยนะคะ ขอให้ร่างกายแข็งแรง เจอกันคลิปหน้าค่ะบาย โอ้ยตัดหน้ากันอย่างนี้เลยแจ๋ว แจ๋วมาก